สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพินทุกคนนะคะ และก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับคุณครูพินเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูพินจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนนะคะ เกี่ยวกับพยัญชนะไทย เสียงของพยัญชนะไทยนะคะ และก็การฝึกอ่านพยัญชนะไทยค่ะ ซึ่งนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการประเมินนะคะ พัฒนาการรายบุคคลนะคะ ซึ่งพบว่ามีเด็กๆบางคนนะคะยังไม่สามารถจดจำพยัญชนะไทยหรือเสียงของพยัญชนะไทยได้นะคะทำให้พบปัญหาก็คือเวลาเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านประสมคำนะคะ ไม่สามารถประสมคำได้คล่องนะคะ หรือว่าการอ่านได้คล่องนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆสามารถจดจำได้แล้วนะคะ เด็กๆจะมีพื้นฐานและก็สามารถเรียนในบท ของสระนะคะ แต่ละสระแล้วก็การประสมคำนะคะได้โดยง่ายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวครูพินจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนกันเลยนะคะ เกี่ยวกับ การฝึกอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เพื่อปูพื้นฐานในการอ่านสะกดคำหรือว่าการประสมคำนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลย ตัวแรกนะคะเด็กๆตัวแรกนะคะ พยัญชนะตัวแรกก็คือตัวอะไรนะคะกอไก่นั่นเองนะคะกอไก่อ่านว่ากอนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ออกเสียงกอนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปขอไข่อ่านว่าขอเห็นไหมคะ เด็กๆอ่านตามเลยนะคะ ขอขวดอ่านว่าขอ ตัวต่อไปค่ะ คอควายอ่านว่าคอ ตัวต่อไปเลยนะคะ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอ ชอ อ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ตัวต่อไปค่ะ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตัวต่อไปนะคะ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ อ่านตามเลยนะคะ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ เด็กๆอ่านตามเลยนะลูก ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนะคะการฝึกอ่านพยัญชนะไทยนะคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูในคลิปนี้นะคะ บ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ฝึกนะคะการ จดจำนะคะ จดจำเสียงของพยัญชนะนะคะ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานในการสะกดคำหรือการอ่านผสมคำนะคะ เวลาเด็กๆเรียนในเรื่องสระที่ครูพินนะคะ สอนในวิชาภาษาไทยเนี่ย เด็กๆก็จะสามารถอ่านสะกดคำได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นเรื่องสระอาใช่ไหมคะ ถ้าพยัญชนะขึ้นต้นด้วยขอไข่ใช่ไหมคะ ขอบวกกับสระก็คือสระอาขอเสียงขอมาก่อนใช่ไหมคะ ขอไข่เสียงก็คือขอใช่ไหมคะ ขอ อา ขาเห็นไหมคะ เด็กๆจะสามารถสะกดได้เลยนะคะ หรือว่าสระอือใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปล่าสุดก็คือสระอือใช่ไหมคะ สมมุติว่า พยัญชนะคือกอไก่ใช่ไหมคะพยัญชนะคือกอไก่ กอไก่เสียงออกเสียงของกอไก่คืออะไรนะคะ คือเสียงอะไรคะ คือเสียง กอนั่นเองนะคะ กอใช่ไหมคะ กอสระอือใช่ไหมคะ บวกกับอะไรคะ ผสมกับสระอือ ก็ต้องอ่านว่ากอ อือ กือ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในการประสมคำนะคะ เราต้องรู้จักเสียงของพยัญชนะก่อนเด็กๆ ถึงจะสามารถนะคะอ่านผสมคำได้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปทบทวนนะคะ คุณครูพินก็ฝากให้เด็กๆนะคะ เปิดดูแล้วก็ฝึกอ่านตามนะคะ ทบทวนนะคะ เสียงของพยัญชนะไทยนะคะ เพื่อปูพื้นฐานนะคะ เมื่อเด็กๆมีพื้นฐานแล้ว เด็กๆก็จะสามารถนะคะเรียนนะคะ แล้วก็ สามารถเข้าใจในเนื้อหาที่ครูพินสอนไปได้ง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเด็กๆตั้งใจเรียน ตั้งใจฟัง ทบทวนกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย